เอา
แล้วเปิดยาพี่หน่อย
ช่วย
ไม่ได้ขยะเอาไปอยู่ทำไมน้ำมัน
ต้องรอให้น้ำยุบก่อน รอน้ำยุบก่อน
ตรงนี้ รอน้องเดินขึ้นมา
ช่วยกวาดดีมาก กวาด
น้องน้องปิดไฟปิดน้ำดีกว่าไม่งั้นน้ำที่เบา ปิดเลย
สุดยอดดีมากดีมาก ระวังลื่นนะ ช่วยกวาด
ไม่ใช่กวาดสีดำลงไป มาถือจี้จี้ไปเรื่อย
เดี๋ยวให้น้ำยุบก่อนแล้วมากวาดอีกก็ได้ มันเป็นเศษขี้ผงดำๆ
ไม่กวาดไปมันก็กลับมาเหมือนเดิมอ่ะ ไม่ใช่ คือเอาให้มันลงตรงนี้ไปเว้ยแต่น้ำมันก็กลับมาเข้าใจไหม
แต่น้ำมันใสขึ้น